สวัสดี people ชาว CookieRun Kingdom ทุกท่านด้วยนะครับ ผม Capta1nJackZ วันนี้แจ็คจะมาช่วยเพื่อนๆแก้ปัญหาเกี่ยวกับการลงหอคอยเค้กสุดอลหม่านนะครับ และคลิปนี้เราอยู่กันที่ชั้น หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ เพื่อนๆหลายคนที่ไม่ได้เติมซื้อแพ็คกุญแจนะครับ ก็น่าจะมาถึงชั้นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลายๆคนอาจจะผ่านไปแล้วนะครับ ด้วยความง่ายดายนะครับ แต่อีกหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ผ่านนะครับ คลิปนี้แจ็คเลยจัดทีมมาเป็นแนวทางให้ดูเพื่อให้เพื่อนๆนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ key หลักอีกหนึ่งอย่างคือแจ็คจะเลือกเฉพาะตัวที่มีอยู่ในตู้ mileage เท่านั้นนะครับ มาจัดทีมให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้สามารถเอาแต้ม mileage เนี่ยไปแลกตัวละครอัพดาวได้นะครับ ตัวที่ไม่มีอยู่ในตู้ mileage แจ็คจะไม่ใช้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับเขาห้ามใช้คุกกี้สายโจมตีระยะไกลนะครับ แล้วก็ห้ามใช้คุกกี้สายเวทมนต์ หมายความว่าเราจะใช้พวกเสือ stun ไม่ได้ แล้วก็พวกลาเต้เอาไว้แบบดึงจังหวะอะไรเงี้ย ใช้ชาเอมมาช่วยแท้งอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ค่อนข้างจะยากอยู่พอสมควรนะครับ แต่เราสามารถใช้สาย heal ได้ก็คือรักษาได้นะครับสำหรับตัว heal นะครับผมลองใช้คุกกี้สมุนไพรแล้วมันไม่ได้จริงๆนะครับ คือมัน heal เบามากแล้วก็ heal ช้ามากนะครับ มัน heal heal ได้ห้าวิก็จริงแต่ว่ามัน heal แบบทีละนิดทีละนิดครับ ผมลองใส่โจมตีล้วนแล้วก็ยัง heal เบาอยู่ดีนะครับ เลยจำเป็นต้องใช้เพียววานิลาเท่านั้นนะครับในซีซั่นนี้นะครับ เท่าที่ผมลองมานะ แล้วก็เอฟเฟกต์สมบัติจะไม่ถูกใช้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะจัดให้ดูเป็น สอง ทีมนะครับ ก็คือทีมที่ใช้นางฟ้าทะเลกับทีมที่ไม่ใช้นางฟ้าทะเลนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่มีนางฟ้าทะเลก็สามารถเอาทีมที่แจ็คแชร์เนี่ยไปใช้ได้นะครับสำหรับทีมแรกไม่ใช้นางฟ้าทะเลนะครับ ตัวแรกที่ต้องมีเลยคือคุกกี้เพียววานิลานะครับ ท็อปปิ้งใส่เป็น cool time ล้วนนะครับ เพราะว่ามันใช้สมบัตินาฬิกาไม่ได้นะครับ cool time มันก็เลยต้องเร็วนิดนึง ตรง cool time เนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ แล้วก็ตรงลดความเสียหายติดไว้นิดนึงนะครับ ติดไว้สักหน่อยกันตาย ตัวที่สองจะเป็นคุกกี้และลูกเกดดำนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็คงปั้นไว้แล้วนะครับ ท็อปปิ้งใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ออปชั่นเสริมก็แนะนำเป็นพลังโจมตีลดความเสียหายแล้วก็ cool time ตรง cool time เนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ อย่างที่บอกไปว่าสมบัตินาฬิกามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ตัวที่สามคุกกี้แวมไพร์นะครับ ตัวนี้ทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าใช้ตีมังกรเป็นหลักเลยนะ ก็ท็อปปิ้งโจมตีล้วนนะครับ ออปชั่นเสริมพลังโจมตี cool time แล้วก็คีนะครับ ตัวที่สี่คุกกี้รสเค้กเวลเวตนะครับ ตัวนี้ใส่ท็อปปิ้งเป็นโจมตีสาม cool time สองนะครับ ถ้าใส่เป็นโจมตีล้วนเนี่ยมันแรงก็จริงครับ แต่ว่า cooldown skill มันจะไม่ทันนะครับ ออปชั่นเสริมแนะนำเป็นพลังโจมตี cool time เนี่ยเอาให้ได้สัก เจ็ดจุดเจ็ด ขึ้นไปก็จะดีนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายต้องมีเยอะนิดนึงนะ เพราะว่ามันยืนหน้าครับ ต้องคอยรับ damage และตัวสุดท้ายคุกกี้ dark choco นะครับ ท็อปปิ้งลดความเสียหายล้วน ออปชั่นเสริมเน้นลดความเสียหายเป็นหลักนะครับ เพราะว่ายืนหน้า ทุกตัวที่ว่ามานี้นะครับควรจะเลเวลหกสิบนะครับ ไม่ว่าจะกี่ดาวก็ตามแต่ พอจัดตัวจัดท็อปปิ้งเสร็จแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับ wave แรกเราจะกดลูกเกดดำกับเพียววานิลาสองตัวนะครับ มาถึงกดลูกเกดดำย้ำๆเลย มันจะเรียงแถวกันพอดีครับ เสร็จแล้วพอเลือด Dark Choc เหลือครึ่งหนึ่งกดเพียววานิลาครับ แล้วก็ปล่อยตีธรรมดาไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ wave แรก ต่อไปกด Dark Choc ลดเกราะก่อนเลยครับ wave ที่สอง ตรงนี้กด Dark Choc ย้ำๆได้เลยนะครับ รอให้ศัตรูเข้ามาในระยะนิดนึงกดเค้กเวลเวตแล้วก็แวมไพร์ครับปึ๊บมันจะเคลียร์กบสองตัวหลังไปเห็นไหม รอมาเดินมาเรียงกัน แล้วก็ตามด้วยลูกเกดปาด heal ตรงนี้ถ้าเกิดยื้อเวลาไว้ได้อีกสักนิดนึงอาจจะดีมากเลยนะครับ แวมไพร์มันจะ cooldown เสร็จพอดีนะครับ ตอนถึง wave ที่สาม Wave ที่สามกด Dark Choc ก่อนเลยครับ จริงๆ wave เนี้ยกดแค่ Dark Choc กับลูกเกดดำก็พอนะครับ แต่ในคลิปผมลั่นแวมไพร์ไปแล้ว จังหวะกดลูกเกดดำก็รอมันมาเรียงแถวกันครับ เสร็จแล้วกด heal ต่อเลยครับ Wave สุดท้ายเปิด Dark Choc ลดเกราะก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยทุกอย่างที่มีเลยครับ ใส่ไปให้หมด ตรงนี้ระวังโดนขัด skill นะครับ หนอนยักษ์มันมี skill stun คือที่เราเอาเค้กเวลเวตกับแวมไพร์มาเนี่ยเรามาเคลียร์กบสองตัวหลังนะครับ wave ที่สามถ้าเกิดแวมไพร์ผมไม่ลั่นก็เอามาใช้ตรงนี้แหละครับ ไอ้กบสองตัวหลังอาจจะตายไวครับ Wave สุดท้ายอาจจะรอดทั้งทีมหรือว่าอาจจะตายบางตัวก็แต่ละรอบมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามีรอดหนึ่งตัวก็คือผ่านครับ จริงๆ wave สุดท้ายเนี่ยหลังหนอนยักษ์มา stun แล้วเนี่ยเรากดต่อสู้อัตโนมัติเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องมากดจิ้มทีละตัวแบบผม ก็จะประมาณนี้แหละครับ การกดถ้า wave สุดท้ายไม่ผ่านก็กดใหม่วนไปครับ มันต้องผ่านสักรอบสินะ ถ้ายังไม่ผ่านจริงๆต้องย้อนกลับไปดูที่ท็อปปิ้งกับเลเวลตัวคุกกี้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะลงชั้นที่หนึ่งร้อยสามสิบหกโดยที่ไม่มีคุกกี้นางฟ้าทะเลให้ดูอีกรอบนะครับ การกด skill ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้ wave แรกเหมือนเดิมครับ กดลูกเกดดำกับเพียววานิลา แล้วก็ปล่อยตีธรรมดาไป Wave ที่สอง Dark Choco เปิดไปก่อนเลย กดย้ำๆไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเค้กเวลเวตกับแวมไพร์ครับ กดตัวไหนก่อนก็ได้ครับ ปึ๊บ เห็นไหมกบสองตัวหลังหายไปแล้ว แล้วก็ลูกเกดดำปาด heal เหมือนเดิม สอง wave นี้กดเหมือนเดิมกับรอบแรกเลยครับ ส่วน wave ที่สามเนี่ย สังเกตได้ว่าแวมไพร์มันทันพอดีครับ เห็นไหม กด Dark Choc แล้วก็แวมไพร์นะครับ แวมไพร์จะ blink ไปต่อเลือดตัวหนอนยักษ์ครับ ปึ๊บ เห็นไหม ทำให้จังหวะนี้ลูกเกดดำเราปาดตาย แหมมันก็จะ save เลือด wave นี้ไม่ต้อง heal ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะ ถ้าภาพออกมาเป็นอย่างนี้ไม่ต้อง heal นะครับ เก็บ heal ไว้ wave สุดท้ายเลย wave สุดท้ายก็ Dark Choc เปิดไปก่อนเหมือนเดิมครับ ตามด้วยเค้กเวลเวตกับแวมไพร์ครับ มันจะเคลียร์กบสองตัวหลังออกไปก่อนเลยครับ ดูจังหวะให้ดีนะครับ ไม่งั้นโดนหนอนยักษ์ stun นะครับ เสียเรื่องเลยนะ แพ้เลยนะ หลังจากนั้นรอ heal เลือดแล้วก็หาจังหวะให้ลูกเกดปาดนะครับ แล้วก็ปล่อยมันตีไปครับ หรือว่าจะกดต่อสู้อัตโนมัติไปเลยก็ได้ ก็จะประมาณนี้แหละ ผ่านชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก โดยที่ไม่มีคุกกี้นางฟ้าทะเลเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปจะเป็นทีมที่มีคุกกี้นางฟ้าทะเลนะครับ ตัวที่จะเพิ่มเข้ามาก็จะมีคุกกี้นางฟ้าทะเลนะครับ ท็อปปิ้งใส่เป็นโจมตีสี่ cool time หนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นโจมตีสาม cool time สองก็ได้ ให้ option เสริมตรง cool time มันเกิน สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายกับพลังโจมตียิ่งเยอะยิ่งดีครับ ตัวถัดมาคุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่นะครับ ท็อปปิ้งใส่เป็น cool time ล้วนครับ option เสริมเน้นไปที่พลังโจมตี cool time แล้วก็ลดความเสียหายนะครับ ลดความเสียหายสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันยืนหน้าต้องรับ damage ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวสุดท้ายคุกกี้รสอัลมอนด์นะครับ ท็อปปิ้งใส่เป็นลดความเสียหายล้วนเลยครับ option เสริมเน้นลดความเสียหายเป็นหลักครับ สำหรับทีมนางฟ้าทะเลเนี่ยง่ายเลยครับ โคตรง่ายเลยนะครับ มาถึงกดลูกเกดดำกับเพียววานิลาเหมือนเดิมนะครับใน wave แรก
숨어도 소용없어. 물러설 수 없어요.
Wave ที่สองกดลุงอัลมอนด์กับนางฟ้าทะเลนะครับ บึ้ม ปล่อยตีธรรมดาไปครับ Wave ที่สามกดเคฟสตรอเบอรี่ก่อนครับ แล้วก็รอให้หนอนยักษ์มันโผล่มาข้างหน้ากดฮิวครับ รอจังหวะมาเรียงแถวแล้วต่อด้วยลูกเกดดำเลยครับ เราจะเก็บคุกกี้อัลมอนด์กับคุกกี้นางฟ้าทะเลไว้ใช้ใน wave สุดท้ายครับ สำหรับ wave สุดท้ายเปิดด้วยเคฟสตรอเบอรี่ก่อนนะครับ รอหนอนยักษ์มา stun ก่อนนะครับ ต่อด้วยลุงอัลมอนด์นางฟ้าทะเล แล้วก็ลูกเกดปาดครับ ฮิว จบ easy มากครับ ถ้าเกิดใครมีนางฟ้าทะเลนะ ผ่านชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก โดยที่ใช้คุกกี้นางฟ้าทะเลเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการจัดทีมลงหอคอยเค้กสุดอลหม่านซีซั่นสองชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นผ่านมือถือแล้วกระตุกหรือว่าค้างนะครับ สามารถเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวแจ็คจะทิ้งลิงก์โปรแกรมเดียวกับแจ็คไว้ให้ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ สำหรับใครที่มีคำถามอยากจะถามผมนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เช่นกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจ็คด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ